รัฐบาลของสปป.ลาวได้อนุมัติระเบียบใหม่เพื่อลดระยะเวลาในการจดทะเบียนธุรกิจใหม่จาก สิบ วันเหลือ สาม วัน ระเบียบใหม่นี้มีเป้าหมายเพื่อปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานทางธุรกิจของลาว และทำให้ประเทศมีความน่าดึงดูดยิ่งขึ้นสำหรับนักลงทุนชาวต่างชาติ ภายใต้ระเบียบใหม่นี้ผู้ประกอบการสามารถยื่นขอจดทะเบียนธุรกิจใหม่ได้ทางออนไลน์ ซึ่งจะช่วยลดความยุ่งยากและประหยัดเวลา นอกจากนี้ครับรัฐบาลยังมุ่งมั่นที่จะปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานทางธุรกิจอื่นๆ เช่น การอำนวยความสะดวกในการนำเข้าแล้วก็ส่งออก และการอำนวยความสะดวกในการรับชำระภาษี โดยรัฐบาลได้หวังว่าการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานทางธุรกิจเหล่านี้จะช่วยกระตุ้นการลงทุนและสร้างงานใหม่ให้กับประเทศ โดยสรุปแล้วครับก็คือการลดระยะเวลาในการจดทะเบียนธุรกิจใหม่ ซึ่งเป็นปัญหาต่อนักธุรกิจที่มาลงทุนนั้น ตอนนี้รัฐบาลลาวก็ได้มีการปรับนะครับ ซึ่งเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางธุรกิจของลาว โดยระเบียบใหม่นี้จะช่วยให้ผู้ประกอบการเริ่มต้นทำธุรกิจได้อย่างรวดเร็วและก็ง่ายดายยิ่งขึ้น ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อเศรษฐกิจของลาวในระยะยาวครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสำนักข่าวลาวเทียนไทม์